สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้อยๆทุ่งนายายนัยอีกคือเก่า เฮ็ดนาหล้าพี่น้องเฮ็ดนาหล้าบ่สบจังหวะ ฝนก็มา ฝนก็มาก็เลยได้เอ็น ดึงกาออกมามาพอได้สามพอได้ดำ จักสิได้ จั่งใดแปลงใดดอก ครับ นี่ก็ดำไปได้น้อยหนึ่งปุ่นแป้นเดือดเตือดเนี่ยว่านไว้เด้ ว่านไว้จักสิขึ้นได้ซ้ำใดไล่นกบ่ไหวดอกพี่น้องเอ้ย นกหลายหลาย ได้กาน้อย ตกไว้ตาหนึ่งตาน้อยๆ เอามาสามมาดำไป เพราะให้มันได้เต็มเพราะมันบ่ว่างบ่ว่าง แป้นเอือดเตือดอยู่นั่นบ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้อง จั่งซี้ล่ะเฮ็ดนาหลาก็เพิ่น คำว่าหลาคำว่าหลาก็คือภาษาอีสานเนาะก็คือว่า ถ้าแปลเป็นไทยก็คือเฮ็ดช้า มันสิบ่ทันเวลาเขา เวลาของเขามันมี ก็เลยเขาก็เลยเอิ้นว่าหล้า คือมันช้าล่ะ <laughs> อู้ยบรรยากาศ บรรยากาศท้องไร่ปลายนายามเย็นเย็น บ้านเพิ่นก็ข้าวเขียวหมดล่ะพี่น้องเอ้ย เหลือแต่ยายนัย <laughs> เหลือทุ่งนายายนัย ที่ยังบ่ทันได้เขียว เขียวอยู่เขียวหญ้านี่พี่น้องหญ้าเด้นี่บ่แม่นบ่แม่นข้าว ปีนี้เฮ็ดนา บ่สบจังหวะนำเขา ก็เลยลำบากแหน่ บ้านเพิ่นก็สามเขาแล้วแล้วเพิ่นก็ได้นอนกันแล้วยายนัยยังงอมงอมหงอยยังเหลืออีกธงหนึ่งอยู่เด้พี่น้อง โอ้ย สู้กันไป จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ ช่องน้อยๆกับทุ่งนายายนัยเหมือนเดิมนะคะ